โอ้โห นี่มัน ขุดอะไรเนี่ย โอ้ <laughs> สวัสดีครับ โอ้มีเรียกครับมีเรียกโอ้โห ที่โม่เอาอยู่ครับเปิดไหม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ ตามติดชีวิตรถดำครับ อยู่กับทีมงาน เสี่ยเหนก โอ้ฝนตกก็ไม่หยุดครับนี่ ขุดจนถึงนรกเลยมั้งนี่ โอ้โห มาลูกเป้ อู้ถอยยาวเลยครับงานนี้ คันไหนเนาะนี่ ไฮเทคไฮเทค โอ้ จะรอดไหมเนี่ย โอ้โห เอารอชมครับ โอ้โหทางค่อนข้างลื่นครับ ขึ้นไหวไหมเนี่ย ได้ที่ยืนแล้วครับนี่ตรงนี้เลย เอาสวัสดีไปยังทีมงานครับผม สวัสดีไปยังลูกเพ่ครับ ลูกพี่ครับขับพี่โบนะ จัดหนักๆเลย นี่ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับทีมงานลุยเลยครับ ทำทางเสร็จลุยต่อ ครับ โอ้โห โอ้ยมันจะมาอีกแล้ว โหดจัดเลยพี่โม่ครับดูครับ โอ้ จิงจกยังร้องไหม ดูครับ คลิปที่แล้วนี่ผมมาขุดอยู่มุมนู่นครับ โอ้ จะไหวไหมเนี่ย คนขับนี่ฝีมือจัดครับ ประสบการณ์ต้องสูง เอาเอกเอาเอก อู้ไหวไหมนี่ ยัง โอ้โห ทรมานรถอีกแล้วโชเฟอร์เรา นี่165 กีตันครับ น่าจะสบายสบายแล้วครับ นี่165 เกียร์อีตันครับ ไหวไหวรอชม โอ้โห สบายสบายไหม โอ้ย ขึ้นบอแบบโหดๆเลยครับ โอ้โห มา ลงมาลงมา คันไหนต่อ คันต่อไปครับ อูสงวนศักดิ์ เดี๋ยวต้องถามก่อนว่ากี่แรง โอ้ตัวนี้ยาง8ครับ เดี๋ยว กี่แรงมาลูกเป้210 JO 84นี่ น่าจะสบายสบายแล้ว ถอยยาวเลยครับ ปึ๊บโอ้ย วันนี้มาไม่เยอะครับวันนี้ เนื่องจากทางขึ้นค่อนข้างชันครับ เต็มกล่องครับงานนี้ มันตักดีจริงๆครับพี่โม่เนี่ยดูครับ ผมนี่ชอบเลย ขอบคุณทีมงานครับที่ต้อนรับเป็นอย่างดีครับผม ทีมงานไหนอยากให้ไปรีวิวก็คอมเมนต์มาครับ ดูเพื่อความบันเทิงครับพี่น้อง พอยังโอ้โหยังครับ ลูกพี่เราทรมานรถอีกแล้ว นี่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  เอาอีกเอาอีก ออกตัวมาแล้วครับ เอาเหยียบ เหยียบ โอ้โหเหยียบโสตายครับโอ้ นี่ครับ แหม สุดยอดครับมา เกียร์สองเลยคันต่อไป โอ้โห สวยงามครับพี่โม นี่ครับ เปียงหินเล่นเส อู้ยังได้ดินอีกเยอะครับ มาแล้วครับ คันนี้น่าจะตอนเดียว อู้ไหวไหมลูกแบ๊ะ เดี๋ยว ถามก่อนกี่แรงมา น่าจะ175ครับเดี๋ยวครับ กี่แรงครับพี่175โอ้ เอาชีวิตมาเสี่ยงแล้วเนี่ย <laughs> เอา175ครับ ขึ้นบ่อชันๆเลยครับ ให้ดูแบบเนียนๆนิ่งๆครับผม นะ จัดไปแล้วครับหนึ่งตักครับ โอ้ดูรถเล็กนิดเดียวครับอยู่ข้างล่าง ทีมงานสายลุยครับ หน้าฝนต้องรีบเก็บงานแล้วแหละนะ วันนี้ไม่มีพี่หลงนะพี่หลง หัวลายๆอ่ะไม่เห็นนะครับ หรือว่ามาก็ไม่แน่ใจยังไม่เห็น โอ้ช่วงเก็บสระนี้ก็จะ อาจจะเก็บไม่หมดนะครับเพราะว่าหินเยอะครับ ขุดต้องการน้ำนะครับทำการเกษตรนะครับ ต้องการความลึก ตื้นๆก็เก็บน้ำไม่อยู่หรอก อีกตักหนึ่ง โอ้โห นี่ครับ ดูการออกตัว อ้าวเลื่อนเลื่อนเลื่อนเมเลื่อนโอ้โห ไปได้ครับ แม่มีแต่รถแรงๆ มาคันต่อไปมา วันก่อนนี่ขึ้นตรงนี้ครับ แต่มาวันนี้นี่เปิดทางขึ้นไปนู่นครับ มุมสระครับ เสียเตาเสียเตา 6HK 240อ้าวยังไง อู่สงวนศักดิ์ครับ มีลื่นครับมีลื่นครับ วันนี้ไม่เอา NPR มาขึ้นบ่อเนาะ เท่าแก่ใหญ่เรา ล้างหน่อยรถอ่ะ ล้างบ้างรถอ่ะล้างบ้าง
ฝนหน้าฝนหน้าฝน
เฮ้ ยเฮ้ย ถอยลึกเลยถอยยาว คันนี้เฟืองเร็วนะครับไม่รู้จะขึ้นบ่อไวหรือเปล่านะ เอาหน้าฝนมันก็ต้องล้างบ้างแหละ รถมันก็มีชีวิตเหมือนคนนะพี่น้องนะ คนยังต้องอาบน้ำนะครับ รถมันก็ต้องล้าง <laughs> หรือว่าคนขับไม่อาบน้ำอ่ะ อันนี้พูดหยอกเด้อ คันเนี่ยต้องจัดหนักๆครับ อู้ แหมไม่คิดว่าพี่โมเราเนี่ยจะขุดได้ลึกขนาดนี้ เกียร์สองไหวเปล่า ไม่ไหวหรอก มา อู้เฮ้ย นี่ โอ้ย อะไรจะยกล้อเหรอ โอ้ โหสบายสบายไหมนี่ครับ แม่ โอ้โหถอนตอให้ดูเลยครับนี่ โอ้ แรงว่ะคันนี้ มา โรโบคอป 6HK เหมือนกันครับ240เปลี่ยนช่วงล่างใหม่ เป็นช่วงล่างยาง9ครับ โอ้ ไม่ต้องบอกก็รู้ครับ ว่า240ก็สู้กันไปครับทีมงานครับ เป็นกำลังใจให้ครับผม ขอให้ ได้เงินเยอะๆครับ ทำงานก็ขอให้ได้เงินไปเลี้ยงครอบครัวครับผม หลายคนครับที่ดูคลิปผมครับแล้วก็ไปซื้อรถดำครับ ก็ เป็นความชอบเนาะ หลายคนก็ทำสำเร็จนะครับ ก็ดีใจด้วยครับผม ถ้าใจมันรักก็ ไปได้ครับอาชีพนี้ ไป โอ้โหถอนต่อครับนี่ สุดยอดครับ ขับประจำก็จะรู้ครับว่า จังหวะรถเราเนี่ยมันได้หรือเปล่า เมียใครเมียมันครับผม มา คันนี้น่าจะเป็นเมกาครับ เจ้ายักษ์ นี่ สุดยอดครับ เบรกไอเสียครับ ตัวนี้212ครับ JO8E ครับ เป็นรถไทย คันนี้ก็จะใส่เยอะหน่อยนะลูกพี่เราใส่ตามกระบะครับ กระบะใหญ่ก็ใส่เยอะๆครับ ได้ข่าวว่าได้เที่ยวละ200นะ ไปกลับ8 โลครับ ระยะนี้ถ้าขับแบบประหยัดประหยัดก็ น้ำมันก็วันละ1,000ครับ ถ้าเหยียบหน่อยก็1,200ไป เสียงโหดครับวันนี้ แหมมีลื่นครับ อ้าวอ้าวอ้าว โอ้ตายเลยครับมีลื่นครับงานนี้เอาถอยก่อน ต้องสับเกียร์ถอยนะครับอย่าใส่เกียร์ว่างนะครับ โอ้โห ลื่นครับลื่นครับ รอบ ช้าไปหรือเปล่าคันนี้ เอา ไหมเอาไหม เหยียบหน่อยตรงเนี้ย รถไถเอามาให้หรือเปล่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงรถไถมาข้างหลัง นี่ครับมันเริ่มลื่นแล้วครับตอนนี้ เอาปิดท้ายครับคันนี้ครับ โอ้จะไหวไหมนี่ โอ้แต่ยางลายบ้างไม่น่าจะลื่นนะ เอา FC มาครับ นี่ จุ๊ยจุ๊ยจุ๊ย <laughs> เฮ้ยมาดมอะไรเนี่ยฮะ ไปลงไปข้างล่างไหมไป คุยกับหมารู้เรื่องเปล่าเนี่ย จะไหวหรือเปล่าลูกเบ้ กล้าลงมาก็น่าจะไหวนะครับ ยัง เอาผมกี่สุดท้ายครับ ตอนนี้หน้างานที่นอนนัดวิ่งฝนตกครับวิ่งไม่ได้ อู้ อุ้ย อู้ไหวไหมนี่ ดูท่าจะลำบากครับคันนี้ อู้ นั่นไง เอา ไปได้ไหม โอ้สุดจัดครับ นี่ยางลายบ้างก็เป็นงี้แหละนะ แจ๋วเลยครับ ยังมีอีกไหม มีหรือเปล่าข้างบน เอาปิดท้ายคันนี้ดีกว่าครับ165กีตันครับ โอ้ อันตรายแล้ว นี่ตรงนี้ลื่นครับนี่ ตายแล้วจะไหวไหมเนี่ย เอา มาดูมุมนี้กันบ้างครับ เอ้ยลบ ดูมัน นี่ครับ ขึ้นเนิบเนิบครับ เอาไหวไหม เอา โอ้โห โอ้ไหวครับ ไป สุดยอดเลยครับ 165 เกตัน เอาคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม ฝนจะมาอีกแล้วครับ